มาวันนี้เราจะมาทำเส้นใหญ่ผัดกระเพราแห้งกัน ใครอยากรู้ว่าทำยังไงให้เส้นมันเหนียวนุ่มน่าทาน และผัดออกมาอร่อยแบบแห้งๆ ตามมาไปทำกันเลยครับไป อันดับแรกเราจะโขลกกระเทียมกับพริกแห้งของเรานะครับ ทุกคน นะโขลกเสร็จแล้วเราจะตักใส่ถ้วยพักไว้เลยครับ ทุกคน นี่ครับ เราจะได้แบบนี้ครับ เราก็เติมน้ำมันพืชของเราลงไปครับ ทุกคน ประมาณนี้นะครับ ราดให้ทั่วกระทะสักหน่อยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเอาเส้นใหญ่ลงมามันจะได้ไม่ติดกระทะเยอะครับทุกคน เมื่อน้ำมันเริ่มได้แล้วนะครับ เราจะเอา พริกแห้งกับกระเทียมกลีบเล็กที่เราโขลกไว้ลงไปเลยครับ ลงไปคั่วให้หอมเลยนะครับ เมื่อกระเทียมกับพริกของเราเริ่มหอมได้ที่แล้วเราจะเอาหมูสับของเราลงไปคั่วด้วยกันเลยครับ คั่วให้หมูสับของเราแห้งไปเลยนะครับ เมื่อหมูสับของเราเริ่มแห้งแล้วนะครับ เราจะมาปรุงรสกันเลยครับบ่าวต๊อบจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ เพราะว่าเราต้องปรุงเผื่อไว้ครับทุกคนเวลาที่เราเอาเส้นใหญ่ลงไปมันจะจืดครับ เรายังมีเส้นใหญ่อีกนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วหวานนะครับซีอิ๊วหวานเราจะเพิ่มสีสันนะครับ ทุกคน แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นครับ แล้วเราจะผัดให้ส่วนผสมของเราเข้ากันไปเลยครับ ทุกคน ให้ส่วนผสมของเราละลายเข้ากันจนแห้งนะครับ เราสังเกตดูจากตรงนี้นะครับ เราต้องผัดให้น้ำมันแห้งสักหน่อยครับ เราค่อยจะเอาเส้นใหญ่ของเราลงมาครับ เส้นใหญ่ของเราก็จะไม่แฉะครับ แล้วก็แห้งน่ากินครับทุกคน นะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆครับ เมื่อแห้งได้ที่แล้วนะครับ เราจะเอาเส้นใหญ่ของเราลงไปเลยครับทุกคน แล้วก็ผัดให้แห้งไปเลยนะครับ นี่ครับ ทุกคนเห็นไหมครับ สูตรนี้เราจะไม่เติมน้ำนะครับ ทุกคน เพราะว่าเราต้องการทำเป็นผัดกระเพราหมูสับเส้นใหญ่ผัดแห้งครับทุกคน ผัดออกมามันจะอร่อยมากครับทุกคนนี่ครับ มันจะประมาณหน้าตาแบบนี้ครับ เห็นไหม เราก็ผัดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเส้นใหญ่ของเราจะแห้งครับ แล้วเส้นใหญ่ของเรามันจะสุกครับทุกคน เริ่มแห้งเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับทุกคน เราก็ผ่อนไฟลงครับ แล้วเราก็ใส่ใบกะเพราของเราลงไปเลยครับทุกคน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับทุกคน คนสักเล็กน้อยนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เส้นใหญ่ผัดกระเพราหมูสับพร้อมเสิร์ฟครับผม เสร็จแล้วครับทุกคนนี่เส้นใหญ่ผัดแห้งผัดกระเพราหมูสับครับ หรือว่าเส้นใหญ่ผัดกระเพราหมูสับครับ นี่เป็นเมนูง่ายๆครับ แต่อร่อยมากครับทุกคน ต้องมาลองกันครับ อืม เผ็ดมากทุกคน เผ็ดและเต็มไปด้วยความนัวความแซ่บถึงพริกถึงกระเทียมทุกคน แล้วหอมกลิ่นใบกะเพรามากๆครับทุกคน นี่ทุกคนต้องไปลองแล้วครับ เส้นใหญ่ผัดกระเพราหมูสับหรือว่าเส้นใหญ่ผัดแห้งผัดกระเพราหมูสับครับ อร่อยมากครับผมต้องลองแล้ว อืม